ครับผมวันนี้ STEK Thailand on Tour เราจะพามาพบสาวสวยท่านหนึ่งที่ร้าน Trees Car Detailing แน่นอนครับว่าสิ่งแรกที่ท่านเข้ามาแล้วจะเจอก็คือ สาวสวยท่านนี้ฮะชื่อว่าพี่ลิน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อยากจะรู้ว่าพอเข้ามาที่ Trees Car Detailing เนี่ยพี่ลินมีอะไรที่จะทำให้ท่านว้าวได้อีกครับ นอกจากจะเป็นเคลือบเซรามิกเคลือบกราฟีน หรือว่า ฟิล์มใสกันรอย ถามพี่ลินเลยดีกว่า
ค่ะ ตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทาง STEK นำเสนอ
ครับ
แล้วใช้ได้ดีณเวลานี้
ฮะ
คือฟิล์มกันกระจกบานหน้าค่ะ
แน่นอนครับว่า ขับรถไปบนท้องถนนเมืองไทยครับ กระจกเราเนี่ยไม่ป้องกันไม่ได้ เพราะว่ามีทั้งการทำถนนเศษหินเศษกรวดอะไรต่างๆเนี่ยป้องกันไว้ดีกว่าครับเพราะว่าถ้ากระจกเป็นรอยหรือว่ากระจกพังเนี่ย
ค่ะ
ไปเปลี่ยนกระจกมาแล้วรถเราไม่เหมือนเดิมแน่นอน
ใช่ค่ะ
ทางร้านมีสินค้าที่ตอบโจทย์ตัวนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าบางที
ครับ
กระจกลูกค้าบอกว่า เคลมได้มีราคาถูกกว่าฟิล์มที่จะกัน แต่ลูกค้าเลือกจะกันไว้ดีกว่าค่ะ เพราะว่า
ถูกครับ
ตอบโจทย์ในเรื่องของการว่าไม่ต้องเปลี่ยนกระจกใหม่ค่ะเปลี่ยนแล้วไม่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ เปลี่ยนแล้วไม่เหมือนเดิมอาจจะมีรั่วบ้างอะไรบ้างเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆนะครับมันจะมีระบบเซ็นเซอร์หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆใส่เข้าไปตรงในกระจกด้วย
ค่ะ
จบที่กระจกนะครับเอามาที่เรื่องผิวครับรถเป็นรอยมาเป็นรอยขนแมวเป็นรอยขีดข่วนมาเนี่ยพี่ลินจัดการได้ยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ จัดการค่ะว่าลูกค้าอยากจะรักษาสีรถให้เหมือนเดิม ลูกค้าใช้งานมาแล้ว คือ งานเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก
ครับผม
เคลือบนาโนไทเทเนียมอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถกันรอยพวกนี้ได้ ถ้าลูกค้ามาขัดเต็มระบบให้รอยพวกนี้มันหาย แล้ว protect ด้วยการฟิล์มใสกันรอยค่ะ
อ๋อคือ full ระบบเลยคือขัดลบรอย
ค่ะ
เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเคลือบกราฟีนแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าเลือกถ้าเหนือชั้นกว่านั้นอยากปกป้องและอุ่นใจเลยคือเคลือบฟิล์มใสกันรอย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ ผู้หญิงสาวสวยท่านนี้เป็นคนจัดการระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น แบบ pattern ที่ตัดด้วยซอฟต์แวร์ของคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ
จัดการเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ผมทึ่งมากเลยนะครับมาถึงนี่ปุ๊บเห็นพี่ลินกำลังแบบทำอะไรไม่รู้เขี่ยคอมพิวเตอร์แบบกำลังจัดแบบตัดฟิล์มด้วยคอมพิวเตอร์ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ไปกรีดบนตัวรถ
ค่ะ ถูกค่ะ
สุดยอดเก่งนี้เลยฮะ
ค่ะ เป็นหลักการขายที่ลูกค้าต้องการและตอบโจทย์เรื่องกลัวรอยคัตเตอร์บนรถของลูกค้าค่ะ พอมีแบบซอฟต์แวร์ตรงนี้ช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจในเรื่องงานติดฟิล์มได้ง่ายขึ้นค่ะ การติดตั้งมีปัญหาทักมาได้เลยค่ะ เข้ามาแก้ให้ค่ะ
เรียกได้ว่าครบจบที่พี่ลินนะครับสำหรับชีวิต Car Detailing
ค่ะ
ที่นี่เปิด กี่วันปิดเปิดอะไรยังไงครับ
เอาเป็นว่าร้านทิศคาของเรานะคะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะคะ นอกจากวันนักขัตฤกษ์ใหญ่ ๆ วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์วันพ่อวันแม่วันแรงงานค่ะ
เรียกได้ว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ใหญ่ๆที่ทางราชการเขาให้หยุดคือหยุดแบบคนทั้งประเทศเขาหยุดเราก็หยุดด้วย
ค่ะ
ที่เหลือคือไม่หยุดเปิด9โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับผมมีกี่สาขานะพี่
ใช่ค่ะ 6โมงเย็นค่ะ มี 4 สาขาค่ะ
รับรองได้ว่าไปที่สาขาไหนจะต้องเจอกับสาวสวยท่านนี้พี่ลินนะฮะรอให้บริการอยู่
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าฮะสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ลินขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ